เฮงเฮงหนึ่งศูนย์หนึ่งรถบ้านพรีเซนต์ Toyota Corolla Altis ปี สองพันสิบสอง 1.6E Cng ออโต้ รถบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มือเดียวแท้ เดิมทุกจุด สภาพน้องๆป้ายแดง ออปชั่นครบ ระบบเบรก เอ บี เอส กระจกปรับพับไฟฟ้า พร้อมยางใหม่ สี่ เส้น ราคาพิเศษฟรีดาวน์ผ่อนชิลแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือนโดยประมาณ เงื่อนไขอาจเปลี่ยนแปลงเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดครับ วิทยุใหม่ จอสัมผัส พร้อม Navigator ดูทีวีได้ เชื่อมต่อ Bluetooth ภายในเนียบ คอนโซลสวย เจ้าของใช้รักษา เบาะหนังสะอาดไร้รอยขีดข่วน ห้องโดยสารกว้างขวาง นั่งสบาย ไปได้ทั้งครอบครัวครับ เครื่องยนต์ VVT-i 1.6 ลิตร ประหยัดน้ำมันด้วยระบบ cng โรงงานโตโยต้า คานหน้าสวย เดิมทุกจุด ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม ท้ายสุดเชิญรับชมรีวิวทดลองขับได้เลยครับ